อันนี้เป็นไข่เค็มไชยานะครับเพื่อนๆ ที่จะมาทอดนะครับยังทอดได้อยู่นะครับ อร่อยนะครับเพื่อนๆ เหลืองกรอบๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเค็มๆไม่มากนะครับแต่ไข่แดงเขาก็จะมันมากเลยเพื่อนเห็นไหมนี่ พี่วินจะมาคั่วกลิ้งหมูนะครับเพื่อนๆพี่วินก็จะลวนหมูให้เขา ให้สุกอ่ะให้สะดุ้งนะครับ ลวนให้แบบเขาไข่แห้งๆนิดนึงเดี๋ยวพี่วินก็จะใส่พริกแกงในส่วนของ คั่วกลิ้งไปนะครับ เนี่ยกับข้าวง่ายๆนะครับวันนี้พี่วินก็จะราดข้าวไปเลยนะครับ กินคู่กับไข่เค็มไชยาทอดนะครับ นี่เห็นไหม รสชาติก็จะออกแบบเอาเค็มๆเผ็ดๆโดดๆไปเลยนะครับ พี่วินใส่พริกแกงคั่วกลิ้งไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็รวนแห้งๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นอาหารจานเดียวนะครับเพื่อนๆราดข้าวไป นะ สีก็จะออกเหลืองๆหน่อยก็ใส่ขมิ้นลงไปนะครับ เดี๋ยวพี่วินก็จะเติมเครื่องไปไม่มากนะครับเห็นไหม น่ากินเลย พี่วินเทเครื่องปรุงลงไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีน้ำตาลมีซอสนะครับแล้วก็มีชูรสนิดหน่อยนะครับ เราก็รวนไป นะ วินจะเปิดไฟแรงนิดนึงนะครับ นะ กลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆกับข้าวง่ายๆนะครับ ถ้าใครขยันทำกับข้าวทานเองผมว่ามันก็ดีอย่างประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับของเรามีในตู้เย็นแล้วเราก็มาทำกินเราไม่ต้องไปซื้อนะครับ นี่อร่อยไม่อร่อยเรากำหนดเองได้นะครับนี่เห็นไหม นะ แห้งๆนะครับ กินใส่กะเพราลงไปนะครับผมนี่จบ กินก็จะราดข้าวไปเลย เสร็จละ เห็นไหม โอ้โหฉุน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  ใจเรื่องนะพี่วินก็จะราดข้าวไปนะครับ นี่เห็นไหม หอมๆยั่วๆเลยแห้งๆนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบเป็นแนวแบบแห้งๆเผ็ดๆอย่างเงี้ยแนะนำนะครับเป็นอาหารจานเดียวนะครับ โอ้โหเผ็ด น่าจะเผ็ดอยู่ นี่เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆยังไงก็มาทานข้าวพี่วินนะครับนี่คั่วกลิ้งหมูนะครับ